มัวเปล่า ผมจะ โอ้ นะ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 ลูกนะ เอาละครับ นานๆ ผมจะตื่นเต้นกับเลนส์ก็ตื่นเต้นทุกเลนส์ดีกว่า เลนส์นี้ครับทำให้ผมใจฟูที่สุดนี่ครับ 14 มิลลิเมตร f 1.8 ครับพุชา พุชา G Master โลโก้สีส้มนี่ฮะ ดูใส่แว่นดิ ให้เข้ากับโลโก้เลยนะครับ เลนส์ที่ทำให้ผมใจฟูนะครับ น้ำหนักรวมฝา 514 กรัมนะฮะ เอาฝาออก 467 กรัม แต่มันดีไซน์คล้ายเจ้าตัวนี้เลยอะครับ ดูสิ 12 24 f4 ตัวนี้ครับ มันเจ๋งมากนะ พกพาไปได้ทั่วโลกแหละ แต่มัน f4 ไงครับ มันคือเลนส์14 1.8 ตัวแรกในชีวิตผมหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมมีแล้ว มีมานานแล้วด้วย แต่เป็นตัวนี้ฮะ Sigma มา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 นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมีตัวแรกหลายปีละ ซื้อมาละ ตามคาดครับใช้น้อย มันเป็นโครงสร้างเลนส์สมัยก่อนนะครับสำหรับใช้กับพวกรุ่นเก่าๆที่มีกระจกเนี่ย1กิโล217 กรัม 1217 กรัม หนักใช้ได้เลย 14 G Master กับ 14 ของ Sigma นะฮะ Art Lens เนี่ย 14.8 เหมือนกันดูสิ มันระยะเดียวกันแต่น้ำหนักที่ต่างกัน มันคือใช้งานได้แตกต่างกันมาก ปุ่มเหมือนเดิมนะฮะ G Master ก็จะมีเกือบทุกอันแหละ Auto Focus Manual แล้วก็ Aperture สามารถกิ๊กๆได้ กิ๊กๆที่ผมถ่ายอยู่นะครับ เป็นเลนส์ที่ผมชอบมากที่สุดเลนส์หนึ่งของ Sony ตัวเนี้ยจะคุณนี่แหละ มึงอะแหละ 20 1.8 เป็นเลนส์ที่ vlogger blogger hawker clocker soccer shocker mocker mother father ใช้กันทุกคนไม่มีอันนี้ต้องมีเลยอะ perfect just right ผมหยิบขึ้นมานะดูนะฮะ เวลาไปเที่ยวเนี่ย ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ข้างหลังเป็นป่าอเมซอนนะดูสิฮะ ดูเสือดิโอ้ยซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากนะ เป็นเลนส์ที่ผมแบบว่าโคตรติดกล้องแล้วใช้ถ่ายรายการตลอดนะครับ แต่คราวนี้อ่ะ14 1.8 กว้างกว่าเยอะ ผมเปลี่ยนให้ดูดีกว่าครับ นี่แหละครับ 14มิลลิเมตรนะครับ ต่างกันไหมครับ ก็มันได้ประมาณนี้ไง โอ้โหเห็นไหมฮะ ประมาณตะกี้ประมาณนี้ถ้าดูไม่ผิด แต่พออันเนี้ยดู focal length สิ มันก็จะยืดๆนิดนึงนะฮะ ถ่ายรูปกับสาวๆ คนไหนอยู่มุมๆกล้องนะฮะ ก็จะบานๆบวมๆอย่างเงี้ย ฮัลโหล แกล้งกันนี่ว่า ฮัลโหล แกล้งกันนี่ว่า โอ้โห ผมใช้ที่ปกติผมถ่ายเนี่ยผมไว้ที่เดิม อันเนี้ยโอ้ไม่เห็นเยอะขึ้นว่ะ
ตะกี้เปรียบเทียบ 20 กับ 14 ให้ดูนะครับว่ามันต่างกันแค่ไหน ตอนนี้ผมเอา 24 กับ 14 เห็นไหมฮะ ต่างกัน 10มิลลิเมตรต่างกันเยอะทีเดียวครับ นี่ตามภาพเลย
โอ้เชี่ยเจ๋ง ชอบมากครับ ซื้อ ซื้อซื้อซื้อ ยังไม่ลองรีวิวเอง ดูของเมืองนอกมาให้แบบดีไซน์ให้ 9.5 ความเล็กของมัน 11 เลยฮะ เต็ม 10 ให้ 11 เลยนะครับ แล้วก็ความ overall ใน 9.5 เลยตัวนี้เป็นเลนส์ที่เรียกได้ว่า ใครหลาย ๆ คนต้องการรอมานาน Canon ไม่ทำมาตัวนี้ Canon เขามีหมดนะ แต่ระยะเนี้ย 15 35 เนี่ย มันเป็น 2.8 ไง แล้วมันก็หนักใหญ่ทีเดียว เลนส์ fix ที่มันแบบ 1.8 เล็ก ๆ มันดีจริง ๆ มันสามารถดูสิ auto focus ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ไม่เชื่อ เฮ้ย โอ้ยอีกหน่อยใช้อย่างนี้ว่ะเฮ้ยเห็นหมดเลยว่าดีอะ Sony มันมี Clear Image Zoom ซูมโดยที่มันภาพไม่ drop อันนี้ครับ ผมใช้ Clear Image Zoom เข้ามาเร็วมากเห็นไหมฮะ หลังจากที่ Sony นะตั้งแต่ A7S นะครับ ตั้งแต่ ZV-1 ไม่เกี่ยว Z1 ไม่เกี่ยวไป Z1 ไป ไม่ได้พูดถึงแก ไปอย่างอื่น ตั้งแต่ตัวนี้ฮะ A7C ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ แล้วก็ A7S Mark III นี่นะ ตัวที่มันมีจอพับมาได้ซื้อตัวนี้ 14mm f1.8 แล้วก็ 20 1.8 และที่เหลือคุณจะ50 35 แล้วแต่ แต่ 2 ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบเนี่ยผมชอบมากอะ option อีกอันหนึ่งมันคือเหลาหวา E mount เหลาหวานี่ครับ อันนี้พอ manual focus แล้วก็ zero distortion ของเหลาหวาใช่ไหมบางคนถ่ายหนังอะต้องการ manual แต่ถ้าผมใช้ 12 f4 ให้ดู มันจะกว้างกว่าครับ และข้างหลังมันก็จะไม่ได้ลาย เปี้ยงนี่ฮะ setting กล้องเท่าเดิมแต่พอมัน f4 เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มืดเลย ผมก็ต้องลด shutter speed ก่อนอ่ะปรับให้เท่ากันเห็นไหมฮะ นี่คือ f4 นะ พอได้ใกล้เปลี่ยนมาตะกี้ดิ แต่ตัวนี้ข้อนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็สามารถ4ใช่ไหมก็นี่เลย ก่อนแคบปุ๊บก็นี่เลยครับ แคบปุ๊บกว้าง ก็เหมาะกับบางอย่างนะ ถ้าตอนนี้ถ้าเลือกได้นะ 14 f 1.8 lens fix ครับ ถ้ามีคนถามว่า 20 1.8 กับ 14 1.8 เอาอันไหนดี ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าการจะตอบได้ว่าเอาอันไหนดีเนี่ยมันต้องดูว่าคุณมีเลนส์อะไรอยู่แล้วบ้าง ถ้าคุณมี 24 1.4 อยู่ ผมบอกเอา 14 ไปเลยคืออยู่กับกล้องด้วย ถ้าคุณมีกล้องแบบ A7R ถ่ายใหญ่หน่อยแล้วมา crop ได้ก็โอเคก็ดี ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า 20 กับ 14 ต่างกันแค่ 6มิลลิเมตรสมมุติถ้าคุณใช้เลนส์ประมาณ 50 กับ 55 เนี่ยแม่งต่างกันน้อยมาก ต่างกันนิดเดียวน้อยมาก แต่พอเป็นเลนส์ ultra wide เนี่ยต่างกันเห็นไหมเยอะมากเห็นไหมฮะยิ่งเลนส์ wide เท่าไหร่เนี่ยมิลลิเมตรที่หายไปมันต่างกันเยอะทีเดียว ถ้า Sony ออกมาแบบ 16มิลลิเมตรผมจะ จริงๆ ผมมีเลนส์ ultra wide อีกเยอะมากที่เป็น manual นะครับ ผมมี 10มิลลิเมตรด้วย Voigtlander นี่โอ้โหแม่งกว้างจนแบบถ่ายยากมากเลยนะโคตรกว้างเลย ซึ่งราคานะครับก็ประมาณนี้ 40,000 เกือบ 40,000 ใช่ป่ะ ราคาสูงนะ 35,000 ก็สวยมากเลย บางคนจะบอก ultra wide มาถ่ายธรรมชาติใช้ iPhone ถ่ายกันก็จริงอยู่อ่ะถ้าเราพูดจริงเราไม่อวย Sony ถ่ายเล่นๆ โอเค iPhone โทรศัพท์ แต่พอมาถึงเวลาที่เราจะถ่ายแบบคุณภาพอะ Dynamic Range ต่างๆ กล้องพวกนี้มันดีกว่าเยอะมากครับ และนี่ครับ ตอนนี้ผมใช้ 14 24 f 2.8 ของ Sigma ให้ดูว่า 2.8 มันก็ใช้ได้นะ ถ้าผมหน้าอยู่ระดับนี้ผม mark จุดไว้ก่อนค้างอยู่นี้ อันนี้นะ อันนี้ 2.8 ของ Sigma นะ อันนี้เป็น 1.8 นะฮะของ Sony ตัวนี้จริงของ Sigma ก็เป็นตัวที่ choice ที่ดีมากนะครับ มีคนถามว่าทำไมพี่มังไม่เล่นในตัว 14 35 ใช่ไหมจำไม่ได้ของ Sony ตัวหนึ่งอะแพงมากครับตัวนั้นพี่ขอผ่านนิดนึงเพราะมันแพงจริงเพราะมีตัวซ้ำๆอยู่พี่มีอีกตัวหนึ่ง16 35 F4 ของ Zeiss เหมือนกันตัวนี้ก็ใช้น้อย ความต้องการ background separation เนี่ยเพื่อคอนเทนต์ที่อีกเลเวลหนึ่งเกี่ยวปะวะ เกี่ยวเหมือนกันนะ หนังชัดลึกมันคือละครแต่หนังที่มันแบบ background separation ดีมันจะเหมือน cinema เราไม่ต้องให้อะไรมันรกมากไม่ได้ให้มากวนมาก ภาพถ่ายดีไหม เนื่องจากเลนส์ตัวนี้มันเมืองนอกมันเดี๋ยวนี้คนไทยกว่าจะได้รีวิวมันช้ากว่าฝรั่งใช่ไหมมันเห็นหมดละ นี่ไปดูภาพที่เขาฝรั่งก็ถ่ายไปดีกว่า ผมไม่ต้องถ่ายทำเสียงแบบกดชัตเตอร์ด้วยปะจิคืดปะจิคืด ชชิภาพซากุระต้นไม้อย่างงี้สิ nano coating นะเจอแสงเจอ flare แล้วเข้ามาเนี่ยสบายมากนะไลฟ์จัด flare ให้พี่หน่อยมา นี่นะครับ ยิงเข้าไปเต็มๆ directly เลยนะ ดูสิ ghosting flaring ไหมดู เซนเซอร์พังสุดท้ายชิชิ ครับ เห็นไหมครับ ภาพนิ่งออกมาก็สุดอยู่แล้ว G Master ไม่ต้องพูดนะ หลังๆ G Master แม่งแบบสุดตีน Auto Focus ไม่ต้องห่วงครับ นี่ไงแล้ว Auto Focus เห็นตาไม่ได้นะครับโซนี่เห็นตาไม่ได้ Auto Focus โอเค ภาพนิ่งใช้ได้ เฮ้ย เอาปะเอาปะวะ เอาปะวะโซนี่เอาปะวะ มันได้ G Master Resolution ครับ XA Element for High Resolution นะครับ แล้วก็ได้ bokeh ที่ smooth มากนะครับ ดูชิ้นส่วนเลนส์ดิเพียบไปหมด เนี่ย ถ่ายมาดูภาพสนามบินเนี่ยดูโคตรคม ดูที่มุมนะ Edge to Edge ปกติต้องถ่าย f ที่สูงกว่า 1.8 ถึงจะคม นี่ 1.8 ยังโคตรคมอยู่ bokeh นี่นะของ G Master ไม่ต้องบอกครับว่าสวยแน่นอน ดูสิฮะ ภาพดอกไม้เนี่ย background เบลอๆอย่างเงี้ยดูสิ นี่คือสุดยอดมากอยากไปถ่ายเองถ่ายไม่ได้อย่างนี้เพราะว่าไม่มีที่จะไป เข้าใกล้สุดได้ 0.25 เมตร ใกล้ประมาณนี้เลย อือหือเจ๋งสุดคือเบาว่ะเบามันทำได้ไงอ่ะ แล้วทำไม Sigma ทำออกมาหนักกว่าเท่านึงเกือบเท่าครึ่งอ่ะ คือเลนส์รุ่นเก่าไงฮะ ผมเชื่อว่าถ้า Sigma จงใจทำตัวใหม่ออกมา มันก็น่าจะคุม weight ได้ประมาณนี้แหละ ดูสีภาพมันก็จะแบบเวลาถ่ายวีดีโอ มันก็จะความไวๆมันใช้ตลอดก็จะตลกตลกเพราะจะมี distortion เยอะ ultra wide คือมันมาคู่กับ distortion ดูสิฮะ distort มาดูมือดิ เลนเดินไปเดินมาไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะเป็นไงนี่นะครับ ข้างหลังเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห เห็นวิว ชอบในความที่ G Master ตัวนี้นะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีเสียงมากจับตาได้ดี ถ่าย slow motion อะไรได้เป๊ะมาก quiet มาก มอเตอร์ทำงานเร็วมาก ทำงานคู่กับ image stabilization ของกล้องได้ดีมากด้วยนะครับ G Master ตัวนี้กันฝุ่นกันน้ำได้นะครับ แต่อย่าไปจุ่มน้ำกันละอองได้นะครับ ดูภาพตอนกลางคืนสิ ดูภาพสิ เนี่ยภาพตึกตอนที่แสงโพเพนถ้ามันไม่ใช่ 1.8 เนี่ย มันต้องใช้ขาตั้งกล้องหรือแบบ handheld ลำบากมาก การที่ได้ f 1.8 มันแบบทำให้แบบโหมันแบบความเป็นไปได้ในการถ่ายรูปเยอะมาก แต่ไม่ได้บอกต้องถ่าย 1.8 ตลอดนะ ผมมาชอบถ่าย 1.8 ตลอด นอกจากบางอย่างทิวพัทวิวเนี่ยอาจจะต้องแบบ 5.6 หรือ f8 อะไรอย่างงี้บ้างนะครับ แต่คือส่วนใหญ่ที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยเขาก็ใช้ 1.8 ให้ดูถึงความดูถึงว่าแม่งเจ๋งที่ 1.8 นี่ครับ timelapse ก็ถ่ายสวนไปอย่างเงี้ยดูสิ iPhone ความ Ultra Wide ก็ประมาณนี้ iPhone พี่อยู่ไหน นี่ iPhone คนที่ใช้กล้องโทรศัพท์มี Ultra Wide เขาก็จะคุ้นเคยกันนะ แต่สำหรับงานที่แบบอย่างเงี้ยดูสิงานที่แบบมันเหมาะมากอ่ะ พี่ชอบตัวนี้มากครับ ผมชอบตัวนี้จริงๆครับผม ถ้าแฟนคุณบอกว่าซื้อเลนส์อะไรอยู่ได้ บอกว่าตัวเนี้ยคือต้องมีจริงๆหรือเอาตัวนี้ ถ้าจะแข่งกันทับกระดาษนะไอตัวนี้เก่งที่สุดแล้ว Sigma ตัวนี้ไอ้ Canon เราก็รักนะแม่โอ้โหงอนเลยเหรอหันหน้าหนีไปเลยเหรอ Canon เดี๋ยวก็ถึงตาเราอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเลนส์ macro อ่ะ100 macro อ่ะจะออกกันนี่ ฮะมานี่เราฮะมาฮะมาแล้วโอ้ Sony ありがとうございます
ไข่สับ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 ไข่อย่าลืมสับไข่ด้วยนะคะ
ว้า ฮ่า
ฟังดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู